สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันอีกหนึ่ง EP กับช่างโทนนะครับ วันนี้ช่างโทน อยู่ใน รถสีขาวๆนะครับ เป็น camper truck นะครับ ปกติช่างโทนจะทำรถ camper นะครับ วางระบบไฟรถ camper แต่ก็ จะมีลูกค้าที่ทำรถ เขาเรียกว่า truck food นะครับ มาใช้บริการ มากพอสมควรนะครับ คือคอนเซปต์เนี่ย สำหรับรถ truck food เนี่ยต้องการที่จะ ขับไปขายของ บริเวณไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะตลาดนัดเอ่ยหน้าโรงเรียนเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาปลั๊กไฟจากแหล่งจ่ายไฟจากข้างนอกนะครับ เรามีพลังงานของตัวเราเองนะครับ ไปที่ไหนเราก็มีไฟฟ้าใช้ได้ตลอด อย่างคันนี้นี่คอนเซปต์จะทำงานเกี่ยวกับ เหมือนว่าหลายเรื่องเลยนะครับ เป็นเกี่ยวกับพวกเอกสารก็มีคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์นู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะมี ขายสินค้าอะไรกระจุกกระจิกไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งโจทย์ที่บอกมาก็คือสำหรับเป็นรถ truck food ที่มีไฟฟ้าใช้ ทั่วๆไปนะครับ ตามโจทย์นะครับเราก็เลยจัดให้เป็นระบบ 3.9 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ หรือ 300 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งรถคันนี้ สีมันจะออกขาวๆ สวยๆ พอสมควร เดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศ รูปร่างรถโดยรวมนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Carry นะครับรูปร่างหน้าตากระจุกกระจิ๋มน่ารัก เหมาะที่จะเอาไปจอดหน้าโรงเรียน แล้วก็ไปขายของหน้าโรงเรียนนะครับ เพราะว่ามันแบบ ดูแล้วมันน่ารักน่ารักนะฮะ เจ้าของรถคันนี้ก็เป็น ผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะครับ ขายของกับแฟนเขาอะไรประมาณนี้ครับ ขับรถขายของไปเรื่อยเปื่อยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า งานที่ช่างโทนวางไว้ให้สำหรับคันนี้นะครับ Truck Food เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียกว่า Truck Food จริงๆ เขาอาจจะไม่ได้ขายอาหารก็ได้นะ อาจจะไว้ทำอย่างอื่นก็ได้ <laughs> ไปดูกันนะครับว่างานเป็นยังไง
ตอนนี้ไปดูกัน
ช่างโทนก็อยู่บนรถนะครับ เป็น Truck Food Suzuki Carry นะครับ ระบบไฟที่วางไว้ให้นะครับ ชุด control monitor อะไรต่างๆ นี่ อยู่ด้านบนคือของเดิมเนี่ยมัน ตอนที่เขาต่อตู้มานะครับเขาจะมีไฟ AC ให้มี power plug ให้ แล้วก็มีไฟ AC คือจะไปใช้งานตรงไหนก็ตาม แต่ต้องไปเสียปลั๊กใช้ แต่ของช่างโทนก็วางระบบไฟสำรองไว้ให้เลยนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวเองนะครับ 3.9 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ300 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ อันนี้คือชุดควบคุมซึ่งจะอยู่ด้านบน แต่ว่าชุด main High Power อยู่ด้านล่างในตู้นี้นะครับ เดี๋ยวดูระบบไฟของผมก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูรูปร่างหน้าตาของรถว่าเป็นยังไง ตอนนี้เอาพัดลมมาเสียบ นะเพื่อที่จะดึงโหลดออกจากแบตเตอรี่นะครับ ดึงพลังงานออกจากแบตเตอรี่ test โหลดไปในตัว แล้วก็ test การ จูนระบบการชาร์จทั้ง 3 ระบบ ชาร์จไฟบ้านนะครับ ชาร์จไฟรถ ชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ จะ เขาเรียกว่า mix รวมกันอย่างลงตัวนะครับ ชาร์จไฟ รถยนต์กับชาร์จโซลาร์เซลล์จะทำงานพร้อมกันในขณะรถยนต์วิ่งนะครับ ชาร์จไฟบ้านกับชาร์จโซลาร์เซลล์ก็จะทำงานพร้อมกันในขณะที่เราจอดรถแล้วชาร์จนะในช่วงเวลากลางวันที่รถมันตากแดดอยู่นะครับ มันก็จะ mix รวมกันทั้ง 2 แหล่ง แต่ก็ mix รวมกันทั้ง 3 แหล่งได้นะครับ แต่มันก็โอกาสน้อยนะครับ ที่มันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> คือ 1 เสียบไฟบ้านชาร์จ 2 วิ่งรถ 3 โดนแดด ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราจอดรถ ตากแดดนะครับ แล้วก็เสียบไฟบ้านชาร์จ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ อันนี้มันจะชาร์จรวมกันทั้งหมด 3 แหล่งเลย แต่ในการใช้งานจริงๆ มันจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ มันจะชาร์จ mix รวมกัน 2 แหล่งจ่ายนะครับ ชาร์จไฟรถกับโซล่าก็ทำงานพร้อมกัน ชาร์จไฟบ้านกับโซล่าก็ทำงานพร้อมกันนะครับ ส่วนชาร์จไฟบ้านกับชาร์จไฟรถ ไม่ค่อยจะมีโอกาสทำงานพร้อมกันเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตัวต้นกำลังนะครับ อยู่ในตู้นี้นะครับ นี่ตู้นี้เขาเป็นตู้สไลด์ นะครับ เราก็สไลด์ออกปึ๊บมา นี่อุปกรณ์ไฟฟ้าของช่างโทนเปิดฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งนี้มันเหมือนจะมืดมืดนิดๆฝั่งไหนจะสว่าง ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อุปกรณ์เรียงไว้ด้านในนะครับ ซ้ายมือสุดก็ชาร์จไฟบ้านนะครับ ขนาด 600 วัตต์ ตัวตรงกลางถัดมาก็ชาร์จไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ก็ maximum 60 แอมป์นะครับ ตัวขวามือนะครับ ก็จะเป็นชาร์จไฟรถยนต์ตัวนี้ maximum 30 แอมป์ นะครับแล้วก็ตัวนี้เลยดำๆนี่เลยก็เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 5,500 วัตต์ peak นะครับ จ่ายกระแสต่อเนื่องได้อยู่ไม่เกิน 2,500 วัตต์ แต่ช่างโทนแนะนำให้ใช้ 2,000 วัตต์พอนะครับ ถัดมาล่างสุดเป็นแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอรอนฟอสเฟต งานช่างโทนจะเน้นเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะครับ เน้นความปลอดภัย นะครับ แล้วก็จ่ายไฟค่อนข้างเสถียร เสถียรเลยแหละครับ ดีเลย แล้วก็ปลอดภัย Safety First นะครับ ส่วนเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ก็มีเบรกเกอร์ AC in AC out กันไฟดูดตามคอนเซปต์ครับ แล้วก็ ATS สลับไฟเร็วนะครับ แบบสลับไวนะครับ 100 แอมป์ ถัดมาก็เป็นเบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายด้านขวามือสุดก็เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ระบบก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะแต่ลงตัว นะครับ ใช้งานได้จริงแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ถือว่า perfect ระบบไฟที่ช่างโทนวางไว้ให้เนี่ย เป็นระบบที่ ทำงานได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ จากการใช้งานจริงๆมานะครับในการแคมปิ้งของช่างโทนเองนะครับ ก็เป็นที่มาของการวางระบบไฟชาร์จ3ระบบ original นะครับ ต้นแบบเลย นะครับ เป็นผู้คิดค้นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ลงตัวดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ของตัวรถภายนอกนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าถ่ายติด ทะเบียนรถนะครับ ไงก็ไปอุดหนุนน้องเขาหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> คันนี้ เจ้าของรถอยู่ ปราจีนบุรีหรือนครนายกเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ย เป็นรถที่ออกแบบมาให้เป็น TruckFood โดยเฉพาะนะครับ เจ้า Suzuki Carry ตัวนี้นะ ทำมาได้สวยนะครับ แต่ว่า Suzuki Carry ก็ยังมีปัญหานะครับ มีปัญหานิดนึงคือด้วย body ของมันเป็น ตัวเล็กนะครับ บางทีการเอาไปทำ camper truck เนี่ย มีข้อจำกัดนิดนึงเวลา บรรทุกหนักๆ ก็จะวิ่งอืดๆนิดนึงเพราะเครื่องยนต์มันเล็กด้วยนะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยใช้อยู่นะ เครื่องยนต์เป็น 1,500 ซีซี มันไม่ค่อยแรงนะ พอใช้ได้อยู่ ส่วนช่วงล่างก็ต้องไป set up เพิ่มเติมนะแต่โดยรวมแล้วมันกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักนะครับ เปิดปีกได้หมดเลย 3 ด้านนะครับ ด้านซ้ายขวาเปิดได้ พับขึ้นข้างบนได้ด้วย ด้านหลังก็เปิดได้ 2 ประตูนะประตูทางเข้าก็นู่นเลย ปีกนกพับขึ้นไปได้อีก แล้วก็มีประตูอีกประตูหนึ่งตรงนู้นครับ เปิดอ้าปุ๊บเนี่ยคือโล่งโจ้งเลย เอาเนี้ยไว้เหมาะมากสำหรับเป็น truck food ขายอาหารนะครับ แต่คันนี้ คอนเซปต์น้องเขาขายอะไรมั่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมโอเค สวยงาม รู้สึกว่าน้องเขาจะซื้อมือสองมานะครับ อันนี้เขาทำการตกแต่งมาเรียบร้อย นะครับ ระบบ เฟอร์นิเจอร์ truck food เนี่ยเขาทำมาเรียบร้อย แล้วก็มาให้ช่างโทนวางระบบไฟ หลอดไฟอะไรต่างๆนะครับ ทุกอย่าง ที่เห็นมีอยู่ใน ท้ายรถใช้งานได้หมดทุกอันนะครับ หลอดไฟใช้งานได้หมดปลั๊กเปิดใช้ได้หมดนะครับ นี่ก็มองด้านข้าง จุ๋มจิ๋มน่ารัก <laughs> รถคันเล็กๆน่ารักน่าชัง อันนี้ก็ให้ชม รอบตัวรถประมาณนี้นะครับ คลิปช่างโทนก็จะเรียลลิตี้นิดนึงนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ ตัดแต่งอะไรสักเท่าไหร่เลย สวิตช์นะครับ สวิตช์ไฟนะ220 โวลต์ก็อยู่นี่หมดเลย นี่พอเปิดเสร็จแล้วก็ หลอดไฟติดหมดเนี่ยติดหมด ไฟดาวไลท์อะไรต่างๆ ไฟท้ายก็ติดนะครับ ไฟตรงนี้ก็ติดหมดนะ ติดทุกดวงนะครับ แจ๋วไปเลยนะครับผม เดี๋ยว ดูงานเรียบร้อยแล้ว ขอโฆษณางานสักนิดหนึ่ง โอเคครับก็ พาไปชมแล้วนะครับสำหรับ รูปร่างภายนอกของ TruckFood คันนี้นะครับ Suzuki Carry Pickup นะครับ ตีตู้ท้ายให้เป็นสไตล์ TruckFood ครับเป็นรถเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับน่าใช้งานนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมนะเพราะว่าราคารถเองเนี่ยมือสองก็ประมาณ 200,000 นะครับ 200,000 กว่าบาท 300,000 อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำเบ็ดเสร็จรวมตู้หลังด้วย เรียบร้อยเนี่ยก็น่าจะคันหนึ่งน่าจะจบอยู่ประมาณไม่น่าจะเกิน 400,000 นะถ้าเป็นมือสอง ก็เอามาวางระบบไฟนิดนึงก็ไปใช้งาน ขายของอะไรต่างๆได้เลยนะครับ พอมีระบบไฟจากช่างโทนแล้วเนี่ย ขายของตรงไหนก็ได้นะประเทศไทยนะครับ มีไฟใช้นะครับ พัดลมแอร์ใช้ได้หมดนะครับ สบายๆเลยนะ โฆษณางานนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว หลายๆท่านนะครับเห็นแล้วก็จะสงสัยว่าร้านช่างโทนอยู่ที่ไหนนะครับร้านช่างโทนอยู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ กิโลเมตรที่87ถนนพหลโยธินนะครับอยู่ในซอยเมือง หมู่บ้านเมืองแก้วนะครับก่อนหน้านี้อยู่ติดถนนพหลโยธินเลยแต่ก็มาทำโกดังอยู่ข้างในนะครับในหมู่บ้านเมืองแก้วนะครับตอนนี้คิวงานของปีนี้มีนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะ รับได้เยอะแล้วก็จ่ายออกได้เยอะนะครับตอนนี้ คิวเนี่ยถ้าจองกันไว้เนี่ย จะรอไม่เกิน2เดือนนะครับช่วงนี้จะไวกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วนี่จองกันข้ามปีนะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้ว ช่างโทนทำงานคนเดียวนะครับปีนี้ช่างโทนทำโกดังใหม่ทำโรงงานใหม่แล้วก็มีช่างมืออาชีพนะครับรวมตัวช่างโทนเองก็มีอยู่ทั้งหมด4คนนะครับ การจัดการรถของลูกค้าเนี่ย1สัปดาห์เนี่ยจัดการได้ถึง 3-4 คันนะครับเดือนหนึ่งก็10กว่าคันสบายๆเพราะนั้น สำหรับปีนี้นะ2566เนี่ยงานวางระบบไฟของช่างโทนถ้าวางเยอะหน่อยนึงก็อาจจะต้องจองคิว นิดหนึ่งนะครับแต่งานปรับปรุงซ่อมแซมระบบอะไรที่ใช้เวลาไม่มากเนี่ย ก็จะรอ ไม่นานนะครับรอไม่นานแล้วก็ถ้างาน วางระบบมาแล้วเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะวางมาจากไหนก็ตามแต่แล้วมันไม่สมบูรณ์เนี่ย แวะมาตรวจสอบนะครับที่โรงงานของช่างโทนได้นะครับตัวไหนที่มันยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ perfect เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแนะนำนะครับว่าจะต้องเพิ่มเติมอะไรนู่นนี่นั่น ก็สามารถ walk in เข้ามาได้นะครับในกรณีที่ ทำรถ เป็น camper RV นะครับเป็นรถนอนท่องเที่ยวแล้วแต่ระบบไฟมันยังไม่ค่อยโอเคนะแบบบางทีใส่แบตเตอรี่มาใส่อินเวอร์เตอร์มาแล้วก็มีชาร์จไฟบ้านอย่างเดียวอะไรเงี้ย เวลาเราไปใช้งานจริงๆนะครับมันค่อนข้างที่จะ ไม่เขาเรียกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ บางทีมันต้องภาวะพะวงว่าเอ้ยเราชาร์จไฟจากบ้านไปแล้วเนี่ย ใช้งานได้นานไหมไปเที่ยวได้กี่วันแบตจะหมดนู่นนี่นั่น ซึ่งระบบของช่างโทนเนี่ยมันจะไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะครับ ออกจากบ้านเนี่ยบางทีไม่ต้องชาร์จเลยนะครับ ขับรถออกมาได้เลยนะครับขับรถวิ่งปุ๊บเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยออกจากบ้านไปหาจุดท่องเที่ยวสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยการชาร์จของช่างโทนซึ่งมันเป็นแบบ 3 ระบบที่มัน mix รวมกันแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยคุณขับรถแค่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย แบต ชาร์จกลับเข้าไปได้เนี่ย มี100 แอมป์นะครับมี100 แอมป์เพราะว่าการทำงานของเราผสมผสาน หลาย ๆ อย่างให้มันลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นระบบไฟช่างโทนถึงเป็นอะไรที่ สมบูรณ์แบบ สุดๆอะนะครับเพราะว่า เราดีไซน์เรา ออกแบบจากการใช้งานจริง ๆ นะครับจาก เขาเรียกว่าประสบการณ์ในการ camper ของผมเองนะครับ ไปตรงไหนไม่มีไฟใช้หงุดหงิดนะพอเรามีไฟใช้แล้วเนี่ยมีลูกค้าท่านหนึ่งคุณลุงมาจากเชียงใหม่ เขาก็บอกว่า ไปที่ไหนก็ตามแต่ขอให้ระบบไฟเยี่ยมๆนอนตรงไหนก็ได้เฟอร์นิเจอร์ยังไงก็ได้ที่นอนในรถยังไงก็ได้ขอให้ระบบไฟมันพร้อมไปไหนไปได้ไปถึงกันเนี่ย สบายสบายนะเสื่อพื้นหมอนใบก็ไปได้นะขอแค่มีไฟใช้ <laughs> ลูกค้า จากเชียงใหม่ บอกกล่าวมาประมาณนี้ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับงานระบบไฟฟ้ารถ camper รถ TruckFood หรือรถอะไรก็ตามแต่ที่ต้องการมีพลังงานสำรองอยู่บนรถตัวเองอยากจะใช้แอร์อยากจะใช้พัดลมอยากจะใช้นู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ ได้หมดนะครับ มีพลังงานอยู่ในรถเป็นของตัวเองก็ติดต่อมาหาช่างโทนได้นะครับ 086 399 7385 นะครับร้านอยู่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับ ห่างจากกรุงเทพมาประมาณ60 กิโลจากรังสิตนะออกมารังสิตไปโคราชเนี่ยห่างจากรังสิตมา60 กิโลหาง่ายนะครับ โรงงานช่างโทนอยู่ ถนนพหลโยธินเลยออฟฟิศก็อยู่ติดถนนพหลโยธินเลยกิโลเมตรที่87ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลหนองแค นะครับถ้าอยากจะเข้ามาปรึกษา นะครับอยากจะมาปรึกษาอยากจะมาแก้ไขอยากจะมาวางระบบใหม่นู่นนี่นั่นติดต่อมาได้ครับ086 399 7385นะครับช่างโทนยินดีบริการและจัดให้เต็มที่เลยนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้โมเยอะละ <laughs> เดี๋ยวพอดี คันนี้ลูกค้าจะมารับรถ น่าจะไม่เกิน2ชั่วโมงนี้เดี๋ยวขอตัวไปล้างรถรอลูกค้าก่อนละกันไว้เจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้ช่างโทน โมแค่นี้ดีกว่าเนาะ <laughs> ไว้เจอกันรอบหน้ารอบนี้บ๊ายบายครับ ฝากไว้นะครับระบบไฟรถ camper นะครับ Camper RV TruckFood ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ Toniebox RV Power เท่านั้นนี่สุดยอดครับบ๊ายบายไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับบ๊ายบายครับ